ครับ สวัสดีครับมาพบกับช่องมะเผือกชมสวนนะครับ ครับวันนี้ก็ได้ตัดแต่งกิ่งไปนะครับ โทรศัพท์ผม ตกน้ำนะครับ ก็เลย ถ่ายไปแล้วนะครับ ก็เลยไม่ได้ กู้คืนไม่ได้นะครับ ก็ได้ ซื้อเครื่องใหม่นะครับ ทดสอบ กล้องนะครับ ต้นทุเรียน กำลัง แทงยอดมาใหม่นะครับ ซึ่งยอดก็อวบแล้วก็ใบ ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ ก็ได้ทำการตัดแต่งกิ่งนะครับ ประมาณ 2-3 วันก่อนนะครับ ตัดแต่งกิ่งออกนะครับ ก็จะโล่งๆหน่อยนะครับ นี่นะครับกิ่งใบทุเรียนนะครับก็ไม่ได้เอาออกนะครับ ลำต้นก็ อวบใหญ่มากนะครับ นี่นะครับ กำ แทบจะไม่รอบแล้วนะครับ กำไม่รอบนะครับ ใหญ่มากนะครับ นี่นะครับ ต้นถือว่าใหญ่พอสมควรนะครับ ใกล้จะครบ2 ปีแล้วนะครับ ต้นนี้ ครับ ทรงพุ่มก็ออกสวยมากนะครับ ยอดก็แตกมาเรื่อยๆครับผม ครับหญ้าก็เขียว สวยงามมากครับ ก็ใช้ถางๆเอานะครับเอามีดถากออกนะครับหญ้า แล้วก็โรยปุ๋ยแล้วครับ ใส่ปุ๋ย รอบแรกไปนะครับของปีนะครับ มาดูอีกต้นนะครับ ซึ่งเป็นไซส์เดียวกันนะครับ ที่ซื้อมาปลูกนะครับ เป็นไซส์ประมาณ 70 ถึงเมตรนะครับ เอามาปลูกนะครับ ต้นละประมาณ200 บาทนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ ยอดออกมา สวยงามมากนะครับ ใบสวยมากนะครับ ผลกระทบ หนาวปีนี้นะครับ แทบจะน้อยมากนะครับสองต้นนี้นะครับ ก็มีอาการ เป็นราน้ำค้างบ้างนะครับ อย่างเช่นต้นใบนี้นะครับ ก็มีบ้างนะครับ แต่ก็โดยรวมก็ต้นสวยงามมากนะครับ ต้นนี้ก็ตัดแต่งกิ่งนะครับ ก็จะ ตัดออกมาประมาณ นะครับ ไม่ตัดชิดกิ่งนะครับ ตัด ให้เหลือไว้บ้างนะครับ นี่นะครับ ยอดก็ใบใหญ่มากนะครับ ใบอวบใหญ่สวยงามครับ ก็รดน้ำวันละครั้งนะครับ หรืออาจจะ บางทีก็วันเว้นวันนะครับผม เพราะว่า ทุเรียนก็ต้องการน้ำมากนะครับในช่วงหน้าหนาว ครับสวยงามมากนะครับ นี่ก็จะเป็น โรงเพาะชำเล็กๆนะครับ นี่ก็เป็นทุเรียนบ้านนะครับ ทุเรียนบ้านทุเรียนป่านะครับ ก็ทดลอง ปลูกใส่เข่งดูนะครับ ทีแรกก็ ดินล้วนๆนะครับ ก็เลยเอาดินออกก็เหลือก็เลยเอาเติมแกลบใส่ด้วยนะครับ ก็โอเคขึ้นนะครับ เริ่มมีการแตกยอดนะครับ จากที่ไม่ยอมแตกยอดสักทีนะครับ แล้วก็มีอาการใบแห้งยอดแห้งนะครับ ผมเลยเอาดินออกทำใหม่นะครับ ก็ได้ใบมาชุดใหม่ แล้วก็ตอนนี้ก็ยอดใหม่กำลังมานะครับ ก็เติมแกลบเติมขี้วัวนะครับ ก็อาการดีขึ้นนะครับ ดิน ทุเรียนก็ต้องการดินที่ร่วนซุยนะครับ มีอากาศช่องอากาศแล้วก็รากสามารถเดินหาอาหารได้นะครับ ถ้าดินแน่นเกินไปครับ มีผลอย่างแน่นอนนะครับ กับทุเรียน นี่ครับอันนี้ก็เพาะเม็ดหมอนทองนะครับ ต้นเพาะเม็ดก็ ทดลองว่าจะเป็น หมอนทองหรือเปล่านะครับ ลองทดลองดูว่าแล้วก็เอาไปปลูกดูนะครับ นี่ก็จะเป็นเสียบยอดนะครับ เสียบยอดหมอนทองทั้งหมดนะครับ เสียบยอดหมอนทอง สวยงามนะครับ ใบสมบูรณ์มากนะครับ ต้นเสียบยอดนะครับ เดี๋ยวก็ให้ได้อีกสัก ชุดใบสองชุดใบก็เอาไปปลูกนะครับ นี่ ยอดออกมานะครับ สวยงามนะครับ ยอดใหญ่ยาวด้วยนะครับ ถือว่าการแตกยอดถือว่าสมบูรณ์มากนะครับ ก็จะมีอาการใบไหม้บ้างนะครับ ช่วงหน้าหนาว อย่างเช่นนี้นะครับ ใบเขาม้วนแล้วก็ใบไหม้นะครับ เกิดจาก อาการ หนาวจัดบ้างนะครับเราอาจจะปุ๋ยหรือว่าดินด้วยสภาพดินด้วยอะไรต่างๆนะครับ ก็ยัง วิเคราะห์ไม่แน่นอนนะครับ แต่ ดูโดยรวมแล้วก็สุขภาพ ถือว่าโอเคมากนะครับ เพราะว่าโดยรอบนะครับเป็น มีต้นกล้วยมีอะไรนะมีความชื้นในอากาศนะครับ ค่อนข้างสูงนะครับ ก็ถือว่าในฤดูหนาวนะครับ ซึ่ง พื้นที่ของผมนะครับ ซึ่งมันจะหนาวมากๆนะครับ หนาว หนาวหนาวแบบหนาวจัดเลยนะครับ ก็ถือว่ายัง ประคองให้ต้นทุเรียน ที่เพาะชำนะครับ แตกยอดแล้วก็ใบยังสวยอยู่นะครับ ครับคลิปนี้ก็ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม